ให้เอาโครงกระดูกไปคืนหลุมศพ เอาแขนขาซอมบี้ไปให้ปลากิน
เฮ้ย
เฮ้ย
แขนขาซอมบี้
โอ้โหถอยหลังเลยครับ เรากำลังขึ้นเขาคอนโดไส้เดือนละ
โอ้ไส้เดือน
เนี่ยคอนโด เห็นไหม นี่
มันเลี้ยวจริงดูที่ล้อนะ
ครับ อุ้ยนั่นนั่นนั่น มาแล้วมาแล้วอุ้ยมันติดอยู่ตรงโอ้มันเล่นน้ำตกน้องภพดูดิมันเล่นอยู่ตรงน้ำไหลเลยอะสงสัยลูกโป่งมันจะสนุกนั่นแหละน้องภพ ต้องเรียกมันแล้วแหละว่าให้มาเร็วๆ
เร็วเร็ว
<laughs> มาเร็วๆหน่อย
จะมาไหม
แต่มาไหมเนี่ยนู่นน่ะมุดอยู่แต่ตรงนั้นน่ะ สงสัยว่ามันจะชอบมันอยากเล่นน้ำตกเหมือนน้องภพ
เมื่อกี้ที่มันอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันกำลังดูวิวอยู่
มันกำลังดูวิวอยู่ลูกโป่งภารกิจกำลังมาแล้วป้ามาแล้วมาแล้ว มาแล้วเดี๋ยวมันก็มีแรงพัดมาน่ะ น้องภพจะได้ภารกิจอีกหนึ่งลูกหรือเปล่า นี่ลูกนี้นะที่น้องภพเก็บได้เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาเปิดกันว่าจะเป็นภารกิจอะไร เอ้ย
บ้านนี่รักปานวาลีแต่ไม่ต้องอยู่ไกลๆหนูเลยเพราะมันจะโดน
นั่นนะสิโดนแล้วเนี่ยตอนนี้น้ำกระเด็น
บ้านวาลีต้องพูดได้ที่หนึ่ง
มาแล้วมาแล้วภารกิจมาแล้วครับอุ้ย ลูกโป่งภารกิจกำลังลอยมา ลอยติ้งหนองติ้งหนองโอ้ย มีป๊าป๊าใช้พลังปานวาลีโอ้ยอุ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 ้ยแล้ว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 โอ้โหกระเด็น
บ้านวาลีเขาพูดได้ที่หนึ่ง
เดี๋ยวลูกโป่งจะลอยไปนะลูกอุ้ย ปานวาลีกระบวนท่าที่หนึ่งเป็นไงครับ
ห้องดัก
แล้วภารกิจลอยมาถึงน้องภพหรือยัง
ยังเงินไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้วใกล้มาแล้วมาใกล้ถึงแล้ว
ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ไปทำอะไรตรงนั้นนะลูกโป่งเนี้ย
มาดิดิ
มานี่เลยลูกโป่งไปทำอะไรตรงนั้นอุ้ยมันมีพลังบางอย่างดันลูกโป่งมาทางนี้ โอ้ยไปนู่นอีกแล้วครับน้องภพต้องดักให้ได้
นี่
ได้ไหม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  ใจเย็นๆเดี๋ยวลูกโป่งแตกก่อนได้เปิดภารกิจนี่ได้ครบแล้ว 2 อันเฮ้ยเอาจะไปไหน
เฮ้ย
น้องภพเอาลูกโป่งไปไหน
อ้า
เอาครบแล้ว
ว เฮ้ยไปนู่นแล้วแมม
เอา อุ้ยอุ้ยเก็บยังไงเก็บยังไงทันอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มานี่ก่อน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 
เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกเอาละเราได้อีก2
เอานี่ก่อน
ลูกเลยนะเป็นลูกโป่งภารกิจแน่ๆเลยเดี๋ยวเราเปิดดูดีกว่าว่าข้างในเป็นลูกโป่งภารกิจอะไรจะเป็นภารกิจหลอนๆหรือเปล่าวะน้องภพเมื่อกี้ก็ให้เราหาลูกตาทีนี้ละเราจะเป็นภารกิจหลอนอะไรเอ้ยจะแม่
เฮ้ย
เออ
จะตกลงไป
เออุ้ย
ในบ่อภารกิจแล้ว มาแกะกันดูกันดีกว่าดีกว่าอุ้ย อันนี้เสียงอะไรนะซอมบี้เหรอ ซอมบี้หลอนเหรอ
ยักษ์คำราม
ยักษ์คำรามเหรอ
ยักษ์ใต้น้ำ
อุ้ยน้องภพครับแกะลูกนั้นก่อนเลยป๊าป๊าเขาแกะลูกนั้นก่อนอุ้ย ดูซิว่ามันจะออกมาเป็นขี้อะไรหรือเปล่า เฮ้ย
กลิ่นเป็นไงลูก
มีเสียงไหม
กลิ่นใช้ได้ไหม
โอ้กลิ่นเป็นไงครับ ป๊าป๊าใช้ปากเป่าไปลูก
เฮ้ย
เอาแล้ว
มีไข่สองใบ
ฮะมีไข่สองใบเหรอ
ใช่ลองจับดูสิ อันนี้เขาเรียกว่าไข่เสีย
ไข่ด้านไข่ด้านไข่ด้าน
ไข่ด้าน ไข่ยุน
ไข่ด้านไข่ยุนลูกอุ้ย แล้วไปแล้วอุ้ยหนาวหนาวหนาวอุ้ยโอ้มันมีวิธีลัดในการเปิดลูกโอ้โหก็แค่นั้นเองอะเนาะ
อุ้ย โอ้ เอา
เอาเดี๋ยวเก็บก่อนโอ้มันเปิดง่ายขนาดนี้เลยเหรอน้องภพ
หนูกอดไงเมื่อกี้มันกอดนานเกิน
ก่อนนานเกินบุ้งเลย
เอาแกะลูกนี้ก่อนเอาอันนี้ไว้ทีหลัง
ดีดี ดีไอ้ลูกนั้นยากยากพี่ป๊าป๊าแกะยากไปอะปุ้งทีเดียวแตกเลยโอ้โหง่ายกว่าเยอะ
โอ้โห
อุ้ยนี่ไงเดี๋ยวมือแม่เปียกมือแม่เปียกนี่ก็เป็นภารกิจอีกหนึ่งอันเฮ้ยมีกลิ่นโอ้โหในข้างในก็ภารกิจก็เปียกเหมือนกันด้วย
แสดงว่า
นี่เขาเขียนว่า เอาแขนขาซอมบี้ไปให้ปลากิน
เฮ้ย
เฮ้ย
แขนขาซอมบี้
โอ้โห นี่ก็ภารกิจหลอนอีกอันแล้วเนี่ย
เพียงขาซอมบี้อะไรล่ะมันไม่มีนะ
แล้วเราจะไปเอาแขนขาซอมบี้ที่ไหนล่ะ
โอ้ก็เป็นภารกิจไงเราก็ต้องไปหาให้เจอแหละ
อ๋อ
ถ้าไม่งั้นน้องภพจะกลายเป็นซอมบี้แทนนะสิ
ไหนอะ
อุ้ยโอเคแล้วนี่ภารกิจที่2เก็บไว้นะใกล้ฮาโลวีนพอดีเดี๋ยวเราไปทำภารกิจฮาโลวีนกัน
เอาน้องภพ
เก็บไว้ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลงน้ำอีกแล
ปากอีกแล้ว
้วภารกิจเกือบจะไม่ได้แล้วล่ะ
ป้าก็ นั่นไงป๊าชอบแกล้งหนู
จะมาชอบแกล้งอุ้ยโป๊ะ <laughs> ตีหัวตัวเองเอาไหม
เอาแหมมอะไรอ่ะ
อุ้ย นี่ไงอันนี้ไม่เปียก
เอาขี้ใส่ปากน้องภพเอ้ย
ฮะ เขาบอกงี้เลยเหรอให้เอาขี้ใส่เอ้ย
ไม่ใช่แล้ว
เขาบอกว่าให้เอาโครงกระดูกไปคืนหลุมศพอุ้ย น้องภพคร
โอั
บ้ โอ้โหแต่ละภารกิจ
โครงกระดูกที่อยู่ในบ้านเราไง
มันอยู่ในบ้านเราเลยเหรอ
ใช
โอ่้ แม่ว่ามัน
น้าผีไง
ไปหามาจากในบ้านเราเลยเหรอ โอ้มันซ่อนอยู่ในบ้านเราเองเหรอเนี่ย
เอ้ย
อุ้ยหลอนแล้วหลอนแล้วมันอยู่ในบ้านเราแต่เมื่อไหร่โครงกระดูกกับน้องภพเอาละเอาละภารกิจหลอนๆทั้งนั้นเลยอุ้ยโห
ไม่ได้การแล้ว
เป็นบ่อภารกิจสุดหลอนเลยเนี่ย
เราไปหนีก่อนครับ
ป๊าป๊าต้องหนีก่อน
ไม่ต้องหนีอะ หนีไม่ได้ยังไงเราก็ต้องทำภารกิจ
จะข้ามไป
ครับ
วิธีที่แม่เท้าเพื่อนใส่
ครับทำยังไง
อย่างนี้นะถ้าหามาเจอนะก็ทำได้ ดูนะดูเรือยาวนะนี่นะฮะเรือยาว
แล้วถ้าไปแล้วไปเลยนะเรือยาวมันไปยาวเลยนะทีนี้
แม่นี่อยากไปเกาะฝั่งนั้นน่ะต้องทำยังไงอ่ะต้องเดินเกาะไปฝั่งนั้นใช่ไหม
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าพาไปค่อยๆเลาะไปตามนี้แหละ <laughs> น้องภพลองนั่งตรงแอ่งนี้สิเนี่ยตรงนี้เป็นแอ่งกระทะพอดีเลยนะพร้อมทอดเลย ลงตรงเนี้ยเนี่ยน้ำมันลงตูดพอดีเลยมันนวดตูดไง <laughs> นวดก้นนวดก้นเนี่ยตรงเนี้ยอุ้ยน้ำเย็นนะ นั่งเล่นได้ทั้งวันเลยนะเนี่ยเนาะน้องภพเนาะ เล่นได้ทั้งวันเลย นั่งตรงเนี้ย โอ้ ที่นี่ไม่รู้ชื่อน้ำตกอะไรนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นน้ำตกที่เขายายของน้องภพเองใช่ไหม ก็เลยไม่รู้อุ้ยน้ำมันเข้าท่ออ่ะอุ้ยน้องภพทำท่อส่งน้ำของตัวเองได้ครับเพื่อนๆดูดิดูดิเนี่ยอุ้ย
แม่อย่ายกมากเพราะอันนี้มันแบบจานั้น
อ๋ อถ้ายกมากน้ำมันจะไม่ออกใช่ไหม
ใช่
โอ้ท่อส่งน้ำน้ำตกน้องภพประดิษฐ์ท่อส่งน้ำน้ำตกได้ครับ โอ้น้ำไหลเลย เย็นนะเย็นนะแม่อยากจุ่มมั่งเหมือนกันนะแต่แม่ไม่ได้เอากางเกงมาเปลี่ยนเด็กขี้เกียจเปียก <laughs> เนี่ยดูสิ
น้ำออกแล้วน้ำออกแล้ว
น้ำออกแล้วน้ำไหลแล้วอ้าวไอ้สูงไปน้ำไม่ไหลน้องภพต้องคำนวณองศาดีๆน้ำจะไหลดันหน่อยแม่นไหม ท่อส่งน้ำครับ ไอ้อย่างว่าไม่ขึ้นแน่เลย
ปล่อยไม้กายสิทธิ์ไปถึงตรงนู้นนะ
ครับ น้องภพจะปล่อยไม้กายสิทธิ์ไปถึงตรงไหน บ่อซอมบี้ภารกิจ บ่อภารกิจซอมบี้เหรอเฮ้ยจะปุ๊บ โอ้โห
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา
อุ้ย อุ้ยนั่นนะสิ มันลงไปถึงอุ้ยมาแล้วว่ะ เพื่อนๆมันจะกลับมาหาเจ้าของไหมเนี่ย เฮ้ยหรือว่ามันจะ
ไปทางนั้นแล้ว
โดนบ่อภารกิจซอมบี้ดูดลงไป
มันไปทางนั้นแล้ว
ไปแล้วปล่อยมันเถอะเนาะลุงเนาะเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วเราก็ปล่อยไม้กายสิทธิ์ไว้ตรงเนี้ย ตอนนี้เราเสร็จภารกิจแล้วเราได้ภารกิจมา3ลูกเราก็กำลังเดินกลับแล้วนะคะเพื่อนๆเรากำลังขึ้นเขา
ที่เดิม
ทางชันมากเลยแล้วภารกิจต่อไปเดี๋ยวต่อไปเราจะเดินเข้าไปเที่ยวสวนยายกันนะครับ ไปไหม
สวนยาย
เดี๋ยวน้องภพกำลังเปียกเดี๋ยวพอเดินเดินไปถึงสวนยายน้องภพก็แห้งพอดีแหละ เย็นสบายเลยน้องภพเนาะ อ้าว
ก็ต้องเลี้ยวไปตรงนี้
ใช่สวนยายน้องภพบอกว่าตอนเดียวไปตรงนี้น้องภพจำได้ใช่ไหม
จำไม่ได้อันนี้เดาเอาไปเฉยๆ
เดาอ๋อแล้วถ้าเดาผิดล่ะ เราจะไปเจอบ่อซอมบี้หรือเปล่าล่ะ น้ำตกดีมากเลยอ่ะจริงเนาะยายเดี๋ยวชวนบอกให้มาเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มาตอนนี้นะน้ำแห้งไปเราก็จะไม่สนุกเนาะ น้ำแห้งก็จะไม่มีให้เล่นแหละ ใช่ก็ค่อยลงไปเรื่อยๆตอนนี้มันเป็นฟ้าหลังฝนไงบรรยากาศกำลังดีเลยล่ะ โอ้เนี่ย
แรง
น้ำตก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 อยู่ข้างๆเนี่ย เนอะเดินผ่านได้ยินเสียงน้ำตก เดี๋ยวเราต้องมีรถแบบ โฟร์วิวเนาะป้าเนาะ ตึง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 เข้ามาเนี่ยพี่ปอก็จะกระท่อนกระแท่นหน่อยอ่ะ โอ้บรรยากาศดีแท้ๆเลยน้องภพครับ ข้างบนน่ะหูเป็นลานแบบร่มเลยนะ เห็นไหมนะ
ยายแมงมุมอ่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นแล้วอุ้ยนี่ทางมาสวนของคุณยายนะคะเนี่ยนะสวนคุณยายของน้องภพเองนะเนี่ยทางมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะข้างๆเป็นน้ำตกโอ้บรรยากาศดีมากเลยน่ามากางเต็นท์เนาะ เนาะคุณยายนี่ไงที่ของคุณยายเดี่ยวนะเก็บมะกรูดไปด้วย
นี่นะต้นมะกรูดที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนู่นโอ้โหเต็มเลย
นี่เก็บเลยเดี๋ยวเก็บถึงว่า ไม่ค่อยอยากจะกลับบ้านโอ้น้ำตกดีจังเนาะ เห็นเขาตั้งกันหลายวงมากเลย
โอ้ก็มาเล่นกันแทบทุกวันละมั้งนะแต่ยายมาทีไรก็
นักหนา อันนี้เสาร์อาทิตย์ด้วยไงคนเยอะเลยนะ
ยายมาทีไรก็เห็นมีกันทุกทีอะ
ไปมีอะไรให้เก็บไหม
นี่เดินไปแล้วร้อนค่ะพี่พล
น้องพบถือผัดไปไหม
เพราะอะไร
เผื่อร้อน
ได้
ตอนนี้คุณยายกำลังจะพาไปดูอะไรนะคะไปดูอะไรนะยายอุ้ยลูกเล็กกลมๆ นี่ไงแกง
โอ้แก่งเรา
น้องภพมาตะลุยป่าคุณยายครับ ระวังโดนไอ้ใบนั้นมันเขี่ยมันเจ็บ มันจะติดเลยล่ะ นี่ ของแม่นี่โหมันจะโดนเป็นแหลมแหลมแหลมอ่ะ ขี้ไส้เดือนน้องภพเคยเห็นเปล่า เนี่ยมันปุดๆอย่างเงี้ยขุยไส้เดือนขี้ไส้เดือนเนี่ยลูกเนี่ยน้องภพคอนโดไส้เดือนละ
โอ้ไส้เดือน
เนี่ยคอนโด โอ้เห็นไหมอุ้ยคอนโดอันนี้นี่สวยมากเนี่ยให้น้องภพมาดูคอนโด <laughs> นี่คอนโดสวยเลย ดินมันร่วนดีอ่ะมันถึงสร้างได้สูงขนาดนั้นอ่ะ น่าเอาเต็นท์มากางเท่ด้วย <laughs> น้องภพแบกของออกมาด้วยครับ
แบบของยาย
ป๊าป๊า กับพี่พลเอามะกรูดมากัน คนละ1ถุง เมื่อกี้เก็บมะกรูดได้กองเบ้อเร่อเลยครับหูลูกใหญ่เท่าหน้าพี่ป๊าป๊าเลยครับ <laughs> ใช่เป็นตระกูลพ่อแม่มะกรูด น้องภพแบกของยายมาใช่ไหมลูก <laughs> เดี๋ยวถึงแล้วครับโอ้น้องภพออกมาจากน้ำตกได้แล้วเอาโถเหนื่อยทันทีเลยพอเปิดกล้องปุ๊บเหนื่อยปั๊บ
แบกให้หน่อยได้ไหม
<laughs> ถือมาได้ตั้งค่อนทางแล้วจะถึงแล้วลูก เขาทำไมทำไว้ทางเดียวเป็นทางรถมอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนั้นไหมให้น้ำผ่านไม่งั้นต้องเอาดินละเอียดแต่เดี๋ยวน้ำมันก็พัดลงไปอีก <laughs> รถบึ้มบึ้ม
บุ้มบุ้มเขา
คือพวกรถมอเตอร์คอร์สรถบิ๊กไบค์รถ
รถบึ้มบึ้มใช่ไหม
แล้วก็รถ
รถหุ่นหุ่นยังไง
ฮาร์เลย์
บึ้มบึ้มหุ่นหุ่น
บิ๊กไบค์รถมอเตอร์คอร์สรถฮาร์เลย์แค่นี้มั้ง
เพื่อนๆน้องภพหายไปน้องภพหายไป เฮ้ย โอ้น้องภพโดนซอมบี้จับตัวไปทางนู้นเมื่อกี้สิ โอ้โห ตอนนี้น้องภพขึ้นรถอะไรแล้วครับเนี่ยรถไถเนาะ น้องภพเปลี่ยนคันแล้วเหรอคราวที่แล้วน้องภพขึ้นร
แม่ดูล้อนะจะหมุนจริงๆเลยแม่ดูล้อนะ
ถสีส้มของลุงโลดใช่ไหมไอของคุณตาโลดใช่ไหมแล้วน้องภพก็มาขึ้นรถสีฟ้าแล้วครับฟ้าหรือน้ำเงิน <laughs> ฟ้าคันใหม่ของคุณตาโลดเลยนะโอ้ยดูหน้าดิดูหน้าเห็นหน้ามันยังเห็นหน้ามันยังเหมือนมันเหมือนหม้อทอดเอ้ยไม่ใช่เหมือน robot robot ไม่ใช่หม้อทอด อาจจะดูหน้าหน่อยดูหน้ารถหน่อยเนี่ยดูสิ เป็นไงเหมือนอะไรเลิกเหมือน robot ไหมเนอะเหมือนหุ่นยนต์ไหม robot เลยส่วนคันเก่งของน้องภพครับที่น้องภพเคยถ่ายเขาที่แล้วนี่ครับ
ใช่
นี่คันนี้ยังอยู่คันเท่อะ
แต่คันสีส้มนี่ขายไปแล้วเนาะ
คันเท่ยังอยู่แต่คันสีส้มที่น้องภพเคยถ่ายอะหาขายแล้วครับไปกลายเป็นคันนี้แปลงร่าง มัน
แต่แล้วจริงดูที่ล้อนะ
ครับ ไงครับดูที่ล้อเลี้ยวจริงใช่ไหมไหนเพื่อนๆดูดิ อุ้ยนั่น
โอ้โห
โอ้เลี้ยวจริงได้ด้วย
เลี้ยวจริง
นู่นพ่วงครับน้องภพกำลังติดเครื่องรอน้องภพแล้วดำพ่วงเห็นไหมคันนั้นก็ใหม่นะติดเครื่องรอน้องภพแล้วครับคันนู้นอะ ให้น้องภพขึ้นไปแว้นแอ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 น
แม่จะเว้นแล้วนะลูก
เลี้ยวสุดเลี้ยวสุด เพื่อนๆได้ยินเสียง
เฮ้ยมันเร็วไหมล่ะ
เดี๋ยวได้ไหมเดี๋ยวได้ไหม ลงหลุมลงหลุมลงหลุมทำไง ลงหลุมทำไง ลงหลุม <laughs> กระแดกนิดนึงลงหลุมมันจะกระเด้งนิดนึงนะเพื่อนๆแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวานะครับโอ้ขับรถลุยน้ำตกดีเนาะเมื่อกี้พบไปน้ำตกมาน้องภพเอารถไถลุยน้ำตกดีกว่า อุ้ยนั่นบึ้นบึ้นแล้วบึ้นบึ้นแล้วบึ้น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  นั่นน่ะ เป็นไงหลายคันมาก มาบ้านคุณตาโลดทีไรนะรถไม่ซ้ำ
แต่คันนี้ซ้ำคันเดียว
เพราะคันนี้เท่ยังไงก็ต้องเอาไว้
อันนี้คือพระเอก
ล้อบิ๊กเบิ้ม นู่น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  เนี่ยครับอันนี้คือเกียร์นะลูกโหเกียร์เขาไป10 เกียร์เลยเหรอ ดูดิ1 2 3 4ถึง10เลยอะ โอ้เลยนี่อะไรมั่งก็ไม่รู้เบรกมั่งคันเร่งมั่งอะไรมั่งเนี่ยเต็มเลย สงสัยเอาไว้แบบว่าบังคับคันไถอะไรอย่างเงี้ยลูก นี่ไงนี่ไงตัวต่อเขารถไถน้อยมันเป็นรถไถสำหรับเด็กหรือเปล่า
เออ
ใช่ปะรถไถสำหรับเด็กนั่งถ่ายรูปไปแหละครับ
ครับขนาด
อยากไปขึ้นคันเท่นู่นเหรอไปดิมาแล้วครับน้องภพครับ น้องภพครับ ถอยหลังเลยครับ ไปนั่นโห ลงแล้วลงแล้ว น้องภพหนุ่มรถไถหนุ่มรถไถต้องมาฝึกขับรถไถกับคุณตาโลดนะครับนี่ปีนบันไดให้ได้ก่อนครับ <laughs> ต่อไปเรียกน้องภพว่าไอ้หนุ่มรถไถ
วันนี้หนูไปเล่นน้ำตกสนุกมากเลย วันนี้หนูไปเล่นน้ำตกตลกมากเลย
เย้
เย้ปีมาด้วยพาปีมาด้วย
เอาปีมาด้วย
แล้วก็พานมมาด้วย
และน้องภพก็ได้ขึ้นรถไถคันใหม่ด้วยครับนั่นนั่นนั่นเห็นไหมสองคันเลยสีฟ้ากับสีเขียวอ่ะ
แต่เขียวเป็น
สีเขียวคันเก่า
คันเก่ง
คันเก่ง
คันเก่งมาก
คันเท่ส่วนสีฟ้าคือคันใหม่
ของแท้
ไอโรบอท <laughs> รุ่นไอโรบอท น้องภพครับน้องภพลืมรองเท้าไว้ใช่ไหมครับ น้องภพโยนไว้ในป่านี่ใช่ไหมครับตอนขึ้นรถกลับไปเมื่อกี้ไปจนถึงบ้านยายแล้วนะ
ใช่
ครับกลับมาเอาอีกรอบนึงไหนดูที่สภาพอยู่ตรงไหนไป
นะไป
ถ่ายให้ดูหน่อยว่า
เนี่ย ตอนแรกอะเราจอดรถตรงนี้เลยแล้วน้องภพอะเขาก็ขึ้นรถเลยเขาขึ้นรถก่อนใครเลยแล้วเขาถอดไว้ตรงนี้ แล้วป๊าป๊าก็เลยถอยรถออกมาโดยที่ไม่เห็นด้วยว่ารองเท้าอะมันอยู่ตรงไหน ดีนะยังอยู่อ่ะ
ปีนี้รองเท้าเหลืองจะโดนฉกไปหรือเปล่า
<laughs>
ดีนะรองเท้าเหลืองไม่
อยากด้วย
กลับบ้านได้แล้วใช่ไหมไม่ลืมอะไรทิ้งไว้ในป่าแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ลืม
ไม่ลืมแล้วนะไม่ต้องกลับมาเอาอะไรอีกแล้วนะ
ประมาณ10 กว่าโลอ่ะ
10 กว่าโลไปจนถึงบ้านยายแล้วกลับมาอีกแหละนอนได้ทีเนี้ยนอน